เอาละครับมาแล้วศักดิ์มงคลSitchuchokh พบกับจงสนั่น แฟร์เท็กซ์ คู่นี้เป็นไงครับ
ถือว่าเป็นมวยใหญ่อีกคู่หนึ่ง ซึ่งในยุคนั้นนี่พี่น้องแฟนมวยให้ความสนใจมากๆครับ
ครับ
มนุษย์ไม้นะครับฉายาของจงสนั่น นี่จงสนั่นแฟร์เท็กซ์ครับ ที่เห็นไหว้ครูอยู่ในขณะนี้แหละครับ
เขาบอกว่ายุคนั้นที่ศักดิ์มงคลจงสนั่นชกนี่ ถ้าเมื่อไหร่ชกเป็นคู่เอกนี่เก็บเงินล้านทุกครั้ง
ถูกไฟเสมอไปครับต้องต่อยในรายการเงินล้านตลอด
ครับ
โดยเฉพาะมวยคู่นี้นะ แฟนมวยให้ความสนใจมากยี่ห้อของวันทรงชัยนี่นะไม่ต้องห่วงครับ อัดแน่นเต็มด้วยบรรดาพี่น้องแฟนมวยในสนามนี่โอ้โหแน่นไปหมดจริงๆครับ นี่คือฟ้าใสแฟร์เท็กซ์นะครับในซึ่งหลังจากที่ชกมวยแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเทรนเนอร์
ครับ
หยุดแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเทรนเนอร์
ก็ค่ายแฟร์เท็กซ์ก็ค่ายคุณภาพนะครับ เจ้าของค่ายก็เป็นโปรโมเตอร์ด้วยนะครับ
หน้าศึกแฟร์เท็กซ์
คุณบรรจง บุษรคำวงศ์
ปัจจุบันนี้ก็ยังจัดอยู่นะครับ
ครับ
มียังจัดอยู่ เป็นมวยซ้ายกับขวา ซ้ายได้ขวาได้ครับทางด้านศักดิ์มงคล
ศักดิ์มงคล เป็นมวยรูปร่างหน้าตาดีคนหนึ่งนะครับอันนี้เป็นมวยใหญ่นะครับระดับ 135-140 ปอนด์ โดยที่ จงสนั่นนั้นเคยเป็นแชมป์ตั้งแต่ 126 ปอนด์ขึ้นมานะครับ ขณะที่ศักดิ์มงคลนี่เคยแชมป์ 140 ปอนด์
รูปร่างนี่ใกล้เคียงกันนะครับ ต้องจริงๆแล้วจงสนั่นเป็นมวยที่ในยุคนั้นต่อยกับใครนี่ ถอยหลังหกล้มเหมือนกันครับรายนี้เปิดเกมใช้ร่างกายนี่เข้าชนตลอดนะครับ
ครับ คู่นี้นี่เราข้ามวิกไปที่เวทีราชดำเนินนะครับ มีกรรมการอาคมวรรณสิทธิ์ครับห้าม
แดงคือจงสนั่นนะครับน้ำเงินคือศักดิ์มงคล
นะครับศักดิ์มงคลค่อยๆขยับมา เข้าหานะครับหมดยกแรก ดูครับ
แน่นมาก
แม้ว่าจะเป็นที่เวทีราชดำเนินนะครับ
นี่ ขอให้เป็นมวยในสายวันทรงชัยนะครับ นี่คุณอ้อยเมืองชน
โอ้โห เมืองชนจิรพันธ์ก็เป็นโปรโมเตอร์ของเวทีนะครับราชดำเนิน
ยกที่สอง แม่ขยับคู่ ขยับเลยครับไม่หนีไม่ถอยเดินบ้างเดินบ้าง
ดูจะเล็กกว่านะครับจงสนั่นดูจะบางๆกว่า
ฝีมือมวยอาวุธมวยนี่ เหลี่ยมตัวนี่จะอยู่กับทางด้านศักดิ์มงคล คือก่อนการชกหลายคนก็อ่านว่ายังไงจงสนั่นต้องเบียดถ้ามาเต้นมารอมาจ้องก็เจ๊งชัย
ครับ
สภาพร่างกายนี่ได้เปรียบ
ศักดิ์มงคลในมวยปราจีนบุรีนะครับส่วนจงสนั่นชัยภูมิ โดนหมัดครับ เอาละครับเริ่มออกอาวุธแรงๆเข้าแลกกันแล้ว
เราใจมาก การออกอาวุธของ มวยแต่ละคนในยุคนั้นนี่รุ่นใหญ่เนี่ยมันต่อยแล้วมันประทับใจ เร้าใจนะ
ครับสังเกตด้านหลังนะครับบนล็อกบนอัฒจันทร์นั้นมาเริ่มจะ ชูมือกันแล้วนะครับ
นั่งอยู่ บนรั้วนั่นอาจารย์นะ
ครับอย่างประจำการ
ตามมาที่เฮียมอเห็นไหมชัดเจน
ครับอยู่ติดกันนะครับ
นะ
คุณนั่งมอคุณเอื้อพอลโล
มันคนมันน่าจะมองยุคนี้เหมือนยุคก่อนคงหายากแล้วนะ จะไม่เห็นละ
แม่ก็ถือว่าก็หมดไปตามยุค นะครับ
จะไม่ได้เจอแบบนี้นะ เหตุการณ์กับบรรดาพี่น้องแฟนมวยแน่นเต็มไปหมดนี่ไม่ค่อยได้เจอละ
หมัดครับมา ฉายามนุษย์ไม้นะครับจงสนั่นยิงหมัดนั่นเลยครับฮุกซ้าย ศักดิ์มงคลนี่ มีอยู่บางช่วงที่เห็นหมัดนี่เหมือนเห็นระเบิดนะครับ โดนแล้วมา
คือไม่ชอบหมัด
มี ครับมีอาการวันนี้ในจงสนั่นจึงมาเน้นหมัดนะครับ
ไม่ชอบหมัด
หมดยก
เป็นภาพช้าๆนะครับนี่ครับหมัดขวาแข้งขวาเตะ มาเปิดเกมเป็นไฟเปิดเกมแล้วแข้งขวาตัดเข้าไปที่ลำตัว ยังนิ่งยังรออยู่นะครับนี่บรรดาพี่น้องแฟนหมัดมวยบนล็อก ศักดิ์มงคล ยก ที่
ยกที่3 นะครับ
3
มุมแดงครับจงสนั่นแฟร์เท็กซ์กับศักดิ์มงคลศิษย์ชูโชคนี่เป็นคู่มวยย้อนยุค สุดยอดมวยไทยศึกวันทรงชัยชุดที่22
แม่เป็นมวยที่ออกได้สองการนะครับเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวานี่เป็นของทางด้านศักดิ์มงคล เวลามาเป็นชุดทั้งเตะทั้งต่อยนี่มาพร้อมๆกันเลยนะครับศักดิ์มงคลแข้งซ้ายเตะจับเข็น
ไม่เจ็บนะครับแต่ว่าเสียรูปเสียเหลี่ยมนะครับศักดิ์มงคลโดนจับทุ่มเททิ้งลงไป ขยับเข้ามาครับศักดิ์มงคลวางแข้งโอ้โหคืนแข้งขวา ดูมั่นใจครับจงสนั่นแม้ว่าจะเล็กกว่า
มันดูแล้วมันเนียนตานะ
ครับ
แม่ไม้มวยไทยโอ้โหในยุคนั้นนี่โต้อาวุธกัน แต่ละเม็ดแต่ละดอกนี่หนักแรงครับ ขยับเดินแล้วหลอกแข้งขวาสาด คึกคักเหลือเกินนะครับศักดิ์มงคล ตั้งรับตลอดครับจงสนั่น
ค่ายมวยแฟร์เท็กซ์นี่เคยมีอดีตยอดมวยอย่างอภิเดชสิทธิรันนะครับ
ใน อภิเดชมายุคหลังละยุคหลังยุคนั้นก็จะมีมนฤทธิ์ศิษย์พ่อแดงดูอยู่
เป็นเทรนเนอร์ ใช่ไหม ครับ แล้วก็ยุคหลังนี่มีอภิเดชสิทธิรันนะครับ
มีอภิเดชไปอยู่ช่วงหนึ่ง
ครับ
ช่วงแต่อภิเดชตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ นั่นคือจอมเตะแห่งบางนกแขวกในอดีตนะครับ วางแข้งเอาเลยครับอาวุธทันกันครับจิ้มหมัด มาศักดิ์มงคลไปชวนทะเลาะด้วยหมัดเดี๋ยวจะโดนนะครับจงสนั่นยัง ถอยคุมเชิงอยู่ดูครับติดเบรกครับถีบเอาไว้
คือมวยคู่นี้นี่ดูเกมการชกแล้ว บางทีบรรดาพี่น้องแฟนมวยคาดการณ์ผิดเหมือนกันนะ
ครับ
ถ้าคาดการณ์ว่าคู่นี้ขึ้นมาแล้วจงสนั่นต้องเป็นฝ่ายเบียดเข้าหาแต่วันนี้กลับมาเป็นฝ่ายตั้งรับ
ครับ
และผู้ที่เบียดเข้าหากลับเป็นทางด้านศักดิ์มงคล
คือเกมนั้นถือว่าพลิกตั้งแต่รูปการชกเลยครับรูปแบบการชกนะครับ
โอ้โหดูครับแข้งซ้าย โต้คืนสวยงามครับเนียนตา มาสาดกันใส่กันสนุกมากครับ เสียงเฮเสียงฮาเสียงเชียร์กับของบรรดาพี่น้องแฟนหมัดมวยเนี่ยลั่นสนาม แน่นเต็มไปหมดครับ
แล้วดูครับหมดยกโอ้โห แล้วนักมวยพวกนี้เวลาเลิกมวยไปแล้วนี่นำเอาวิชาความรู้นะครับประสบการณ์ไปสอน
ส่วนมากจะเป็นไปเป็นเทรนเนอร์นะอยู่ต่างประเทศทั้งนั้นเลย
ครับ อย่าง จงสนั่นนี่อยู่ที่สหรัฐอเมริกา ส่วน
ศักดิ์มงคล
ศักดิ์มงคลนั้นอยู่ในเอเชียนี่เองนะครับก็
ก็มีบ้าง มีไปต่างประเทศเหมือนกัน
ใช่ไหมฮะ
มีบ้างนะครับ
ก็ถือว่าได้รับความรู้ประสบการณ์ นำไปประกอบอาชีพได้อีกครับหลังจากอาชีพชกมวยแล้วต้องเป็นอาชีพเทรนเนอร์
นี่คุณชัยพรนะครับ
ชัยพร34นะครับ
เป็นหัวหน้าของทางด้านศักดิ์มงคล นี่เป็นบรรดาพี่น้องแฟนมวยของเวทีราชดำเนินนะ
บรรยากาศอย่างนี้ไม่เห็นอีกแล้วนะครับ น้อยมาก
พูดถึงในยุคนี้นะ
ครับ
คงไม่ได้เจอแล้วผมว่าไม่ได้เจอแล้ว
<laughs> มาถึงยกที่4ครับท่านผู้ชมจับตาดูยกนี้นะครับ เรียนเลยครับว่าไม่มียก5เกิดอะไรขึ้นครับ
อย่ากระพริบตานะครับ
แดงคือจงสนั่นน้ำเงินคือศักดิ์มงคลเอาครับเข็น
แข้ง ขวา เตะ เข็น
นี่แหละครับโอ้โห
นี่แหละครับลูก
ไม่ลุกเลยครับโอ้โหจับเข็นไถนาแล้ว
เข็นแล้วแทงเข้าไปเต็ม
นี่สมัยก่อนนั้นยังเข็นไถนาได้นะครับยุคก่อนยังได้นะครับโอ้โหนี่เป็น2แรงบวกนะครับเหมือน
ๆนะ
twin action ดูครับจับเข็นเข็นแล้วเด้งเชือกออกมาโดนครับเข่าขวา
ถือว่าเป็นลูกอันตรายนะ
โอ้โห
ปัจจุบันนี้ลูกนี้
ไม่ได้นะครับผิดกติกา
เรียกว่า ผิดกติกาแล้ว
จับแล้วเข็นแค่3 ก้าวไม่ได้แล้วนะครับ